นอกจากนี้นะคะกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อยคือมรดกแห่งรสชาติของจังหวัดสงขลาภูมิปัญญาท้องถิ่น จนได้รสชาติหอมเข้มข้นหวานละมุนติดปลายลิ้น การันตีคุณภาพด้วยคะแนน Q Grader แปดสิบเอ็ด คะแนน พร้อมเดินหน้าสู่การจดทะเบียน จี ไอ และแผนขยายพื้นที่ปลูก หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อยกระดับกาแฟไทยสู่มาตรฐานของคอกาแฟสากล รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากผลกาแฟสีแดงสดที่ห้อยระย้าบนกิ่ง สู่เมล็ดสีน้ำตาลเข้มที่มีกลิ่นหอมลุ่มลึก โรบัสต้าสะบ้าย้อยไม่ใช่แค่กาแฟ แต่คือมรดกทางรสชาติถือกำเนิดจากแผ่นดินใต้จังหวัดสงขลา ด้วยดินอนุดมสมบูรณ์ แร่ธาตุจากธรรมชาติ และสายลมเย็นจากขุนเขา หลอมรวมเป็นรสชาติที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ด้วยรสชาติที่ซับซ้อนแต่กลมกล่อม หอมดอกมะลิ มีความเปรี้ยวสดชื่นแบบผลไม้ และหวานละมุนคล้ายน้ำตาลโตนด กาแฟชนิดนี้จึงสามารถพลิกโฉมภาพจำเดิมๆของโรบัสต้าได้ด้วยคะแนนจากนักชิม Q Grader แปดสิบเอ็ด คะแนน ที่ยืนยันถึงคุณภาพระดับพรีเมียม และกาแฟถิ่นนี้ยังถือเป็นต้นกำเนิดของโรบัสต้าในประเทศไทย
กาแฟดีเนี่ยเรามีความเชื่อว่าต้องดีตั้งแต่ปลูก เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ใจตั้งแต่สายพันธุ์ที่ปลูก การดูแลตัดแต่งกิ่งในในแปลงกาแฟ พอมาถึงกาแฟสุกปั๊บเราจะต้องเลือกเก็บเฉพาะกาแฟที่สุกแดงที่เราเรียกว่าเชอรี่นะครับ ก็เก็บด้วย hand picking ก็คือหยิบทีละเม็ดไม่ใช้วิธีการรูด เลือกเฉพาะสีแดงจัดจริง ๆ หลังจากนั้นก็มาคัดเมล็ดที่ฝ่อหรือเมล็ดที่ลอยน้ำเอาทิ้ง เอาเมล็ดที่จมมาสีเปลือก เอามาหมัก แล้วก็เอามาตากแห้ง หลังจากตากแห้งก็สีกะลาออก แล้วก็มาสู่การคั่ว แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่ร้านกาแฟในการบริโภคดื่มชิมครับ กาแฟโดยเฉพาะโรบัสต้าสะบ้าย้อยเนี่ยจากตัวเลขที่ผมเก็บมา ห้า ปีที่แล้วกับวันนี้เราโตขึ้นประมาณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งความต้องการณปัจจุบันเนี่ยเราผลิตได้อยู่ปีหนึ่งประมาณ สิบเอ็ด ตันนะครับ แต่ความต้องการของเราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ตัน ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะต้องเลือกกาแฟให้กับลูกค้า หรือร้านกาแฟที่มีความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวของกาแฟสะบ้าย้อยได้อย่างถูกต้องและตรงไปตรงมา เพราะว่าวันนี้พอผลผลิตเรามีน้อยแบบนี้เราก็จำเป็นจะต้องให้คนที่นำเสนอได้ดี แล้วก็เราเชื่อว่าหลังจากนี้พอผลผลิตเรามีมากขึ้น ร้านทุกร้านก็คงอยากจะได้กาแฟสะบ้าย้อยไปไว้อยู่ในร้านกาแฟรวมถึงคนดื่มเอง ปัจจุบันเนี่ยแสวงหากาแฟสะบ้าย้อยค่อนข้างจะเยอะครับ
ความสำเร็จของกลุ่มผู้ผลิตกาแฟสะบ้าย้อย ไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงการปลูก และแปรรูปเมล็ดกาแฟเท่านั้น แต่ยังขยายไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่กาแฟแคปซูล กาแฟผงสำเร็จรูป ไปจนถึงเซรั่มดอกกาแฟ ซึ่งได้รับรางวัลระดับประเทศ การพัฒนาเหล่านี้ไม่เพียงแต่เพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต แต่ยังสามารถสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงให้กับชุมชน ผลตอบแทนจากกาแฟต่อไร่ที่สูงกว่าพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นทำให้การปลูกกาแฟสะบ้าย้อย กลายเป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกร จึงจำเป็นต้องมีการผลักดันให้มีการปลูกมากขึ้น ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ แปดร้อย ไร่ โดยนโยบายของจังหวัดสงขลาต้องการเพิ่มให้ได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ภายในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า
เหมือนตอนนี้นะคะในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์นะคะเราไม่ได้ทำแค่ตัวกาแฟที่เป็นกาแฟบด กาแฟเมล็ด กาแฟบดหรือว่าเป็นแค่ดริป ตอนนี้ค่ะสบายย้อยก้าวไปอีกก้าวหนึ่งในเรื่องของมีแคปซูล เป็นกาแฟแคปซูล ซึ่งจะเหมาะสำหรับหน่วยงานทั่วไป แล้วก็จะมีกาแฟผงสำเร็จรูปที่พร้อมที่จะชง แล้วเราเราก็ไม่ได้ทำเฉพาะในเรื่องของกาแฟ กาแฟหนึ่งต้นตอนนี้ของเราค่ะ ใบเราก็รับซื้อที่เอามาทำสีจาก ใบกาแฟ เป็นผ้ามัดย้อมจากใบกาแฟ ดอกกาแฟนอกจาก เรามีชาดอกกาแฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นอกจากจะทำชาดอกกาแฟแล้วค่ะ เรายังทำเซรั่มจากดอกกาแฟ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ก็จะได้รับผลตอบรับจากตลาด ที่มันเป็นการสร้างมูลค่าทุกอย่าง เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
ความสำเร็จของกาแฟสะบ้าย้อยก้าวไปอีกขั้น เมื่อได้รับโอกาสเสิร์ฟให้นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี และสื่อมวลชนได้ลิ้มลองผ่านเมนูที่ดึง character ของกาแฟออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่เย็น ลาเต้ร้อน หรือกาแฟฟิวชั่น ที่ผสมน้ำผึ้งชันโรง จนเกิดเป็นเมนูเสน่ห์สงขลา และเชื่อได้แน่ว่า อนาคตของโรบัสต้าสะบ้าย้อยไปได้อีกไกล โดยขั้นตอนที่เตรียมจดทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ จี ไอ ซึ่งจะทำให้กาแฟนี้กลายเป็นสมบัติล้ำค่าของจังหวัดสงขลาและประเทศไทย ยกระดับสู่เวทีสากล ในฐานะกาแฟที่ไม่เพียงแต่ปลูกในดินแดนที่สมบูรณ์ แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวอัตลักษณ์ที่น่าจดจำ และวันหนึ่ง เมื่อเอ่ยถึงกาแฟไทย ทุกคนจะต้องนึกถึงโรบัสต้าสะบ้าย้อยอย่างแน่นอน สมชายอัดสารถ่ายภาพ รณกรบุญราม ทีมข่าว nbt ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา